เปิ้นว่าคนบ่มีเงินนะอู้ยังไผ่ตึงบัดเชื่อกินเหล้าไปนอนเฮียไผ่ก็ยังบัดหามหาคนใดมีเงินหาพันลูกห้าล้านห้าเมาเหล้าไหนมาช่วยกันเป่าเข้าบ้านบนสู่ตุ๊กไอ้อยากโซนอนาถาห้าใส่ปากมาบอกกินแหมชอบ
ตัว โอ้
จี มาบอกกินแหมซอ
น้องมาหักใส่ปากมา
แม่น
มามันบะอยากมามันบะสาบตั้งกินจิ้นกินปลาคนตุกอย่างจ้างซอกินน้ำพริกแมงดาบะ
เอ๊ะ
อย่างโอ้มากอ่ะ
พี่มักน้ำพริกแมงดากะ เหม็นมันคิวเอามา
เดี๋ยวจำปีจอดเดี๋ยว ของกินบ้านเฮาเลือกเอาเตอร์นาย
อ๋อของกินมันมีหลายอันปันอย่างไอ้สงกรานต์นี่มักน้ำพริกแมงดากันอ่ะ
ชูบ่มากอ่ะ
มันเหม็นคิว
มันเป็นนะ คิวอย่างใด
มันคิวอย่างสาบขี้เฮอะไรกะ
เอ๊ะ
ห้ามบอกมักรู้แมงดาน่ะโอ้ พออยากสาบกินขี้เฮ
เอ๊ะนี่มาแต้มมา นี่ป่ะ มันน้ำพริกแมงดาแซ่บอย่างขี้แห่บ่ะ
บ้านค้าเปิดบกิน
ใช่เหรอ
มันจะแท้กว่าหายแม่
ครอบครัวน้องพิมพานี่เปิดมามัก
เหมือนก็
ถ้าแมงดาบ่มีนะ
ฮะ
เขาขอเอาเงยขี้แห่
เอ๊ะอีพ่อโอ้ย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 
อ้าว้
โอ จะไปประมาทเนอะพี่มันตัวนึงมันจะถูกๆนะมันจะเชาะง่ายเนอะไหนเนาะอันที่สูกินเนี่ยมันน้ำแมงดาปอมแมงดาขวด แซ่บอย่างขี้แห่
บอกอันนี้เกิดกับซอยเลย แหละน้อง
กันว่าหักใส่ปากมามามันบะอยากมามันบะสาบตั้งกินจิ้นกินปลาคนตุกอย่างไอ้กินน้ำพริกแมงดาปะเปิงใจมาก็เพราะแมงดาละมันคิวคนรวยรวยจดเหล้ากาหงตับดิบไก่ต้มจินชมเอามาลิ้วอาหารละหมูนี้มามันละบักคิวปะในมาก็ลิ้วปะในมาก็ลิ้วมาก็ลิ้วหมดเลย
โอ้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  อันนี้เป็นหมาปูกันเจ้า
หมามากินหมก นะกันว่าบทเฮาตุกมันตุกเหลือขนาดบ่มีสักบาทบ่มีสักสลึงว่าใดเฮามีโอ้ยอุดมสมบูรณ์สาวขอยืมจกฮือจกฮือวันนี้มันขาดเหรียญบาทบ่มีมึงมาถามขายหี
ขายฮะ
บ่มี
ขายยังก็ไอ้
มึงมาถามขาย
ขาย
หวีฮะบ่มีเงินชื่อ
อ๋อไปว่าขายหวี
ขายหวีห้างเงื้อเฮาไหวแม่
หวีห้างหวีห้าง
เอาวีห้างบ่วีห้างบ่
ว่าผี อันนี้นี่ว่าเราไปลูก
เอามาเอาวีห้างเพื่อเอามาอย่างไร
ป้าขายหวีที่หวีห้างมันหวีมาได้
และน้อง
ปั้นว่าเงินเอ่ยเงินสารพัดนึกเขาจะต้องการขึ้นแล้วเขาจะเอาไอ้ยังจะก่อตึกหรือก่อพัตตาคารนะพัดลมมาวางโทรทัศน์มาพอสร้างโรงแรมก็จะสร้างโรงหนังก็จะเอาไอ้ยังมันก็ตึงในหม้อจะเอารถจี๊ปจะเอารถลอยล้อจะต้องการยี่ห้อจะเอารถแบบใด
รถร้อยล้อเอาไปขี่ไหน
แปลงร่างรถไฟไงกัน เพราะว่าอำนาจเงินมันดีเหลือนางกวักละภัยหันก็หักคนใดหันก็ลงไผ่ตึงละใครได้อย่ากู้หัวตัวคนเพราะตัวเงินมาไม่รู้พระเจ้าข้าราชการนายพันนายพลพ่อขอต้องการเงินเป็นต้นเป็นเก่า จริง อะไรเนาะ
เลี้ยงน้องมีเงินไทยเหมือนกับภาวะมีพระเอาไว้ชำระหนี้ตามกฎหมายบัดใจบ่ฮือใจกันวุ่นวายนะวุ่นวายนะเอาไว้ใจใจกันในทางที่ถูกใจดีเฮาก็ได้ใจหายมันก็เสียจังเมียฆ่าเมียจังลูกฆ่าลูกเงินทำผิดตะคิดสิ่งบัตถูกเงินจะปาเข้าคุก
แม่กะ เอ้ย
ก็มี
เป็นว่าเงินที่ปาเข้าคุกได้ตัว
แค่นี้นะพี่มาเลย ปัญหองว่าเป็นธนบัตรเนี่ยมีรูปองค์กษัตริย์แผ่รัฐสมีของถูกกฎหมายก้าใครก็ญาติดีของหนีภาษีบัดนี้เอาเข้าบ้านไปกายาเสพติดโทษมันผิดมาหันเขาจะยับฟ้องศาลเขาจะยึดหลักฐานผ้าปกหีก็บักอ้างอย่าบอกเออ
เอ้า ฮะ ไอ้กั๊กอันนี้มันผ้าคุก
เนาะ เดี๋ยวนี้เปิ้นยับนะยึดหมดยึด
ก้าของผิดกฎหมายมันได้กรรมให้นักแม่คิดกับพี่กับผักดังนั้นได้สร้างหลักฐานบางวันขาดทุนบางวันมูลบาตันชับใส่บางวันละใครบาตันมันก็เน่าหน่อไม่หน่อเหี่ยวสะบุดเลียวจะตายบ่เคยยาวซ้ำหายโดนแดดยังเศร้าก็ยาเสพติดกับให้เป็นรอยเต้าอันนี้ตามเปิ้นเหล่า เฮ้อฟัง
ถ้าเปิ้นได้ยับเนี่ยนะผ้าโป๊กหีก็บางครั้งแม่เนาะ เปิ้นหยุดหมดอ่ะเนาะหยุดซับหลวง
ตึงเปิ้นตึงตัวภัยจะกลัวตู้เขาก็เลยลืมนึกถึงห้องคุกก็ห้องขังเพราะความตัณหาละภัยว่าบ่ฟังติดคุกก็ติดขังบ่ยอมฟังก็เสียด้วยมีวันขังมีวันก้าปากก็ปองฝากฮับเอามืองัดออกโวย <laughs> จีม อะไรเนาะ
กันว่าหันจางขี่จะไปขี่ตัวจาง
โอ้
หันเป็นมั่งข้างห้องไปเกิดสร้างสรรค์จะไปตีกองแข่งฟ้าขี่ม้าแข่งตะวันก้อยฮีห มันเอาไปวันละน้อยเขาจะรวยด้วยปัญญาเขาฉลาดไอ้เก็บเงินบาทคืนเป็นเงินร้อยกินนักอย่ากินเต้าไปก้อยกินน้อยน้อยกินเต้าหัวแม่มือ
อาละวะ แย่ใด อันนี้คำสอนไผ่บอกไว้ไอ้
เอ๊ะข้าก็สงสัยเหมือนกันนะ น้าแม่เนาะ
ไผ่บอกที่ไหนไอ้
อย่างโทรศัพท์มากับบ้าน
เออ
บ้านเฮาก็มีใจสุยังจะใจเพียโทรศัพท์มือถือเปิ้นใส่สวยแสงใส่แขนข้อมือข้างหือข้างหือใจอยู่บัดตั้งเปิ้นใส่ทองเต็มคออันแล้ว
เม
ทีมพาก็ใส่เต็มคอระวังเขาเต็กปาดคอใจนอนงอเจ้นำมาเมะ
ใจกะ แม่ม ไล่สงกรานต์มีก็ โอ้นี่บ่มีก่อน
<laughs> จำนำหมดลึง
มันว่าเงินทองแล้วมาเป็นของประเสริฐมันเป็นบ่เกิดแห่งสง่าราศีไอ้การบ่มีเงินมาแปลงหน้าเศร้าอย่างเฮียเงินบ่มีจมว่าอย่างตุก
เดี๋ ยวคุณผู้ชม
อ๋อ
จะไปว่า
มาเดี๋ยวนี้ดักปิ้งเย็นง้อยอย่างไอ้สงกรานต์เจ้าตาป้าซอนี่จำปั้นยางแล้วเนี่ยโอ้
จะไปว่า สระอีให้ระวัง สระแอดให้ระวัง
ไผ่บอกให้ระวัง
เป็นจ้างจ้อยจ้างซอในวัดในวาลูกแม่เนาะเพื่อจะว่าเขาเหงากับพิมเมื่อจะไปเหงา ลูกคนเหงาลวกจะให้นะล
โอ้ยมาด่ากัน อ๋ออันนี้ส่งไปส่งมามาด่ากันเหงาก่อนู
กคนลวกเหงาจะป่อยแห่เนี่ย
อ๋อ นี่มาเป่าหาเป่าปีที่รู้เนี่ย
เฮ้ยระมัดระวังจองจอยมาจอยมาซอนในวัดในวาหนึ่งสระอี
สอง
สระโอย
สาม
สระแอด
สี่
สระอ๋อย
ห้า
ปอกะห้าอันก่อน สี่กับนึงนักแกฮะปอยัง
บ่หอนไผ่กับประกาศว่ามาสั่งว่าสักเตือรวยกัน
มันบัถึงเวลา พอนาฬิกาตัวปิดจังซอพอเวลาพ่อง
อ๋อ แต่ว่าจะติ๊บปะซอเป็นระเบียบเรียบร้อยกะ
ไม่เจ้าห้ามกินห้ามตาลใบสองใบสามก็ห้ามหาขี้เหล้าไปถึงว่าแม่ตำนามันถึงมีลูกเนาะ
อ๋อ มาสวดสละไปก็มาได้
อันนี้เขียนข้อตอนมาสองเถี่ยละมึงอ่ะ
เศร้าหยับก็มาได้
มาได้นะ
ก็แต่พ่องเล่นพ่องนะกะ
เดี๋ยวหาของ3 โมงก่อนหน่อยแม่เนาะเดี๋ยวว่า
ซอสีซอทับก็ค่อยรับไปแม่เนาะ
มึงก็อีกับพิมพ์มึงก็ผันแลดไปผันแลดมาเยอะกะ
โอ้ ปันแรกนะพ่อ
ผันแลด
ก็น้องพี่พาเป็นคนสื่อลูก
แหละไปหน่อยแหละไปหน่อยอ่ะมึงอย่าไปเอาชื่อล้ำกัน
สื่อรับมาได้
ชื่อล้ำออก เพื่อฮะพอออกอ่ะเอาบอกมาให้บดี
แล้วอย่างใดเหือไหลใครปังไอ้โสการเป็นโรคอะไรอย่างประเดี๋ยวเนี่ย
ก็มึงของว่าตะกี้นะเหือออก
เบาหวานกะ ความดันกะ อะไรอย่างเหือปุ๊กเหือปังอะไรอย่างใดน่ะมาได้กี่ยาโรคความดันกะ จะปีสุขก็ฮ้อนกะ
โอ้ โหไอ้นี่
โอ้
ฮ้อนกำอย่างก็ต้อง วิหารคำทำกับคิวก่อนบ้านคิงที่มีนะ
เป็นว่าพี่หานละทองกะ
ถ้าวิหารคำอย่างแดดมันช่อง
โอ
อย่างเงี้ย้ดิ
เล่มมากๆแล้วน่ะ
อ๋อแอนนะฮะ อ๋อไอคนบาป คนบาปไม่เป็นอย่างอี้ลูก
อยู่ไหนก็ฮ้อน
วิหารคำต้องแก่ตาผ้าเขาโป๊กอ่ะ
มันฮ้อนว่ะ ขี้อย่าไปว่าคือจ่างปีกกันขี้เพื่อเหือขี้ก็เหือไหลใครปังละ
ฮะ น่ะ อดเอากะอดเอาเตอะมหาชมืนเอาตัวแต้นตื้นเขาเป็นลูกจ้างนี่แม่
แล้วผ้าก็ได้ชูชูมีก็มามีเอาผ้านี่
แต่ว่าไปเลี้ยงควายฮ้อนเหรอนี่ก็ไม่ยังมาเดือดเนาะ ว่าไปเก็บสวนยาสูบอยู่ปุ่น ยังมาเดือดฮ้อนอยู่กลางแดด
แต่ว่าไปตักยาลูก
วันนี้ป่นแปลงห่มเพื่อจัดดีวิหารต้องตาวันได้เดือดฮ้อน
ไอ้นี่บอกกันก้อย
หรือว่าพระเจนามาบอกเว้ย
ผ้าเช็ดหน้าคิดบ่มี
เออ ไม่ใช่
อันนี้อาจจะคือยืมสงกรานต์อันเนี้ยผ้านี่กะซักมานี่
เออ
เอา หอมก็ หอมก็ไอ้
ผ้าอย่างนี้ถ้าต่อโหผ้าขายแค่นี้โอ้ เอามาปั๊บเน็ตหน้าเจ็ดตาไอ้
ก็หันเหือไอ้สงกรานต์เหือไหลไข่ปังแล้วก็ไข่อินดูสูอ่ะกันได้ช่วยชูก็บ่มีมาพกมาลูก
อีแม่รับปุ้นฮ้อนป่ะ ฮ้อนก่อน ก็นึกว่าผมเป็นคนเดียวความดันขึ้นกันเป็นอย่างไรนะมาฮ้อนเหมือนกันนะเนาะ โอเคถ้าเหมือนกันก็ปกติอยู่เนาะถ้าเปิ้นฮ้อนถ้าเปิ้นมาฮ้อนเอาฮ้อนคนเดียวนี่ผิดปกติแล้วนะ เข้าใจซ้อหาเอานะเอาสมอวัดความดัน
เย็นละไอ้สงกรานต์
อ่ะยังว่านะพี่มาเหยหน้าเศร้าอย่างหยัง
ยังเดี๋ยวเปียฟังใหม่ฟังใหม่ช่างปีเอาแหมใหม่ช่างปีเจ้า
ว่ามา อย่าว่านะ กำลังไลฟ์ TikTok อยู่นะ
เงินทองมาเป็นของประเสริฐมันเป็นบ่เกิดแห่งสง่าราศีไอ้การบ่มีเงินมาแปลงหน้าเศร้าอย่างปี เงินบ่มีจมตุกว่าเฮอเปิ้นยังบ่ซ้อมงนตัว ยังมากลัวคนหัวปอนลูกไอ้การใส่ทองใส่น้องเต้นตึกตึกก็นึกอยากยืมไปเข้าหงจำน้ำปอดเท่า
เอ๊ะเพื่อจะฮับมาหา <laughs> เพื่อจะฮับมาหามันปลอม
เปิ้นว่าหันเปิ้นมีละอ่อนคอยบ้านในหันเปิ้นได้ใจนางก็ใครได้กามหันเปิ้นแต่งเปิ้นยองเป็นแม่ยิงก็ใครงามความฝันของแม่ยิงเต้าอานก่อนไอ้การได้เมียหัวอย่างโปอยากคืนผมโปส่วนบุญจะใครเหินเมียแหมซา จริงเกิดอย่างใดพี่จาน
คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
แน่แหละ
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
ชัดชา
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
ฮัลโหล
คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านใหญ่มีลูกมีเต้ามามีข้าวนามีของนามีเงินนามีทองมาฝากคลอนากินใจสมมุติว่าเฮาตายจากโลกนี้ไปบาทเดียวก็บัดใด ไป
โอ้ ยังอ่านไง
เพราะกู้คนก็เหมือนกั๋นนะ กั๋นบ่เวยนะมันก็จ๋า หื้อสูมาฟังข้ามาแน่กว่าสูเล่นหวย ป้อจายหล่อๆ แม่ญิงสวยๆ เถิงคราวร่วงโรย ความสวยบ่ค้างนา นี่ปะปนบนเชิงตะกอน ทุกคนต้องไปนอน
ไปนอนตี้ไหนอ้าย
วิมานทองป่าจา จริง และน้อง
ก็เมื่อเฮาหนุ่มกำกะหุ่นดีเอวแคว เหมือนเสาดอกแก้วมันเบ่งบานงามสวย เฒ่าแก่ไปเหมือนดอกไม้ร่วงโรยและสิ้นเศร้า ความสวยไผบ่ใค่แก่เฒ่า วันเวลามันก็ซ้ำล้นโวย วิ่งมาจนโวยไปโวยแง้ว อ้ายก็จะแก่ น้องก็จะเฒ่า จะได้นั่งกอดเข่าเป่าปี๋ดีเสื้อ
เดี๋ยว แม่ญิงกับป้อจายนี่บ่เหมือนกั๋นนะ
อย่างไอ้
เออ มันบ่เหมือนกั๋นโฉ
ก่อนว่าอู้เรื่องเฒ่าพิมพาตึงละเกินยาก ตึงบ่อยากหื้อมาพาความสวย วันเวลาละมันก็ซ้ำล้นโวย ละพอมันละล้นก้อยไปเป๋นตั้งเป๋นตั้ง ก่อนเฒ่าแก่ข้าว เขี้ยวเว้าวงแหวนตก บ่าดำบ่าแดง บ่าจ้างบ่าซอแถมซ้ำ จริง รุ่นเฮาเปิ้นบ่เอา
สิ่งตี้เฮาตั๋ว ตึงตั๋วตึงข้า มันรออยู่ตังหน้าเน่อปี้น้องตังหลาย แน่ยิ่งกว่าแน่อย่างข้าวแจ้ในไห
เฮ้ย
แต่ว่าป้อจายอย่างอ้ายบ่ยอมแก่
ไม่แก่
พี่ยังละไม่แก่หรอก
รักนะ
รับรองว่าจะหนุ่มอีกนาน พี่ล้อเล่นเนื้อเย็นของพี่อย่าใจด่วนนักสิ คนดีอย่าร้องไห้
ร้องไห้
ถึงจะแก่แก่แค่ร่างกาย
พี่จะแก่ให้แก่แค่ร่างกาย
ปิ๊บ 100 ใบ พี่ยังเตะดัง
ปัง ดังปัง
พี่ยังละไม่แก่หรอก
รักนะ
รับรองว่าจะหนุ่มอีกนาน
เอ้า
ฟันจะหัก หนังจะเหี่ยว
ถึงฟันจะหัก ถึงหนังลงเหี่ยว
แต่ขลำในเตียว เหี่ยวก็เมื่อ
ไอ้พวกนี่ขลำ นี่มาอวดอย่างนั้น
เหี่ยวก็เมื่อ
เดี๋ยว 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 นี่มันเฒ่าอย่างใดไอ้กัน โอ้ เฒ่าอย่างอี้นี่เปิ้นบ่กิ๋นบ่ใจ๊กา ไอ้สงกรานต์เจ้า
คนเฮานี่เฒ่าบ่เหมือนกั๋นนี่แม่
เฒ่านี่มันก็เข้าวัดเข้าวาไก่กัน
เดี๋ยวแม่ญิงกับป้อจายนี่เฒ่าบ่เหมือนกั๋น
โอ้ แม่ญิงกับป้อจายนี่มันต่างกั๋นอย่างใดไอ้
ผู้หญิงนี่แก่ง่ายตายยาก นะ ลองผ่อหน้าเวที ใผเป๋นแม่ม่ายยกมือขึ้นนี่แม่ ใผเป๋นแม่ม่ายพ่อง เนี่ย บ่มีสักคนอะ บ่กล้ายกมือกั๋น อ๋อ บ้านผมนี่เกือบจะเป๋นเมืองแม่ม่ายแล้ว
ผัวต๋ายกะ
ผู้หญิงนี่แก่ง่ายแต่ตายยาก
โอ้
ป้อจายนี่ต๋ายง่ายพิม
ป้อจายด้วยนะ
แม่น
ต๋ายง่าย โอ้ เปิงแม่ม่ายนักละ
เออ แม่ม่ายเยอะ บ่าเดี่ยวผู้หญิงมันแข็งแรง ผู้ชายมันกิ๋นเหล้า นี่เราเขาว่านะ
ต๋ายกับเหล้า
แม่น
โอ้
พิมพาเหย เพลงมันจึงมีอย่างไอ้ว่าตะเกียบนะกะ โอ้โห มาละ นะ โอ้ย โอ้ ถึงอันนี้เปิ้นก็ อันนี้เปิ้นก็เป๋นสาวแล้วบ่าเดี่ยวนี้แม่เนาะ โอ้ย นุ่งขาวห่มขาว อุ๊ยแก้วแม่พินมาละ
เจ้า สวัสดี
อุ๊ยแก้ว เจ้า สวัสดีครับ
แม่พินเจ้า
เออ เหมือนเก่าเหมือนหลังนะเนี่ยเนาะ
ว่ายายแก้วมันหล่ออย่างเก่า
บ่ถ้าเอาเฮ้อผมมาสตางค์นะ ถ้าอี้
สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมเจ้า
ไอ้สงกรานต์มาเหมือนเดิม หล่อเหมือนเดิม เมื่อกี้เนาะ ยังแควนค่ะ เอาก๋องพวงมาลัยหื้อพระเอกหน่อย <laughs> ครับ โอ้ย สาธุ สาธุครับ อุ๊ยแก้ว ขอบคุณเน้อครับ โอ้ ครับ แม่พินครับ ขอบคุณครับ หั้น โอ้ย เดี๋ยวนี้นะ โอ้ เนี่ย
สว
โอ้ ผู้สูงอายุตังเพเปิ้นยังแควนหน่อย
ขอบคุณเกตหมานะเจ้า คุณแม่นะเจ้า
เนี่ย คนสูงอายุเปิ้นมีเงินเดือนกิ๋น เงินหมื่นเปิ้นจะได้ก่อนนะช้ำเนาะ เงินหมื่น
อ๋อ ต๋ามบ่าเกยเตศน์
โอ้ ก๋ำบ่เกยเตศน์มาเนาะ แม่พินเนาะ แก้วเนาะ เพิ่งมาแผ้วกะ อ๋อ <laughs> ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เน้อ บ่ลืมลูกลืมหลานนะครับ อันนี้จาก
เจ้า
เจ้าป้อหนองปลาสะเด็ดนะแม่เนาะ
เจ้า
ครับ ขอบคุณนะแม่แก้วเนาะ ครับ อุ๊ยแก้วอยู่ด้วยกั๋นนะ เนาะ อุ๊ยแก้วไปฟั่งเมือนะ แม่น ครับ ก็จะหื้อตุ๊เจ้าไล่นี่ 3 ปี๋ เปิ้นก็บ่ไล่เตื้อ <laughs> ครับ เออ ขอบคุณครับ อายุมั่นขวัญยืนเน้อ แม่พิน ครับ ครับ หันต๋ามหาหมอ
เจ้า วันนี้บริการส้มตำนะ ครับ เจ้า
โอ้ ตำส้มจะมาละ ดอกคำพูจู้นี่เหมาะ
เจ้า
มึงไปก้องเมินนะเอี่ยมึงนะ พิมพ์
ได้อย่างไอ้
ให้มันดี มึงเอาใส่ขันตั้งไป
ได้อย่างเจ้า
เดี๋ยวลงไปเดียนมึงขึ้นแล้วมันจะเดือดร้อน
เนี่ย หมานเงินหมานทอง อ๋อ ไอ้สงกรานต์ ครับ เจ้า
โอ้ แม่พินเปิ้นฮ้องจากบ้านมานะ
เจ้า คุณแม่ยุพินเจ้า
เอาใส่นี่ละ มึงจะไปเอายัดนม แต่ว่าก็หายจัดหลาย เออ ใส่ก๊อกนี่กะ
ร่วมด้วยช่วยกั๋นกะ
ใส่ก๊อกนี่เปิ้นดึงเอา
พวกเฮานี่บ่ต้องฮักกั๋นลูก
เออ เอาไป
เออ นี่ ฮักกั๋น ใส่ก๊อก ไปฝากปิดไว้ ปิดกะ ต้องเปิดไว้
อ๋อ มันจะแก่น
เงินทองจะได้เข้ากะกั๋น
ใกล้ๆ ครับพี่
เออ
มันเน้อ
ฮะ มาใกล้ๆ พี่
บ่ได้ คิงอะ
ยืมไปซื้อน้ำหวาน
หมู่เดียวจัดหมาบอกเนี่ย บัดนี้
โอ้ ก็ได้ให้ยืมไปซื้อน้ำหวานนะโอ้ย
เปิ้นเลี้ยงแต่เจ๊ายังบ่กิ๋น
มันเที่ยงแล้ว
พิมพ์ เนี่ย อ้ายจะอู้ตะกี้
เจ้า
น้องพิมพาว่าคนใดได้เมียหัวอย่างโป้จะขึ้น ฮะ ตึงบ่ใค่หื้นแหนมซ้ำอี้
แม่นละไอ้สงกรานต์ โอ้ อ่ะ เปิ้นจะไปมีเพลงอย่างใดสวยกว่าเมียที่บ้านนะเจ้า แม่นก่อ
เออ เขาก็จั่งว่าไอ้แม่ตา สวยกับเมียที่บ้านว่ะ โอ้ ไอ้เอาว่าเอาลักทำพระเจ้าว่า
ว่าใดไอ้
คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
อันเหรอ
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
เจ้า
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตในแม่เนาะมันอยู่ตรงนี้นี่รวยที่ใจรวยจิตรวยใจอันเมียไอ้นี่นะพิมพาเหย
มันอยู่ที่ใจ เมียไอ้มีก็ มีว่ามามีบ่เดี๋ยวนี้ไอ้อยากได้กึดก่อน ถามว่าเมียไอ้ช่างมีก็เจ้าไอ้โสการเจ้า
มีแต่ละ
โหไม่ใช่ใดละมันได้อย่างละเมินละกะละได้กี่ปีละได้กี่เดือนละได้กี่วันเจ้า
ไอ้ละแต่เจ้านี่
โห อันนี้มันละออกบ้านมาแต่เจ้าไม่ได้ลูก
ละมันอยู่บ้านฮะมันทำมาตัวเยอะเนาะเปิดแอร์อยู่บ้านปุ๊บแทบเดือดร้อนห้อนใจเนี่ยเนาะไอ้อย่าไปเสาะมาคนเดียว <laughs> ไอ้ละแล้วนะพิมพาเหยเพราะว่าเมียไอ้เนี่ยมันบ่ใครนั้นท่านหน่อย
ว่าเป็นไงไอ้
ออกบ้านออกจองแต่มันบ่ใครไปไหน
มาไปไหนอยู่กับบ้าน
ไอ้ตึงใครฮ้องเพลงให้น้องพิมพาฟังสักเพลงนี้นะ
เพลงอะหยังไปแต่งมาที่ไหนเพลงอะหยังเจ้า
หมอบเพื่อเมีย
เพลงหมอบเพื่อเมียไม่เป็นเพลงอย่างไอ้
เผื่อมันพอ TikTok ไลฟ์ TikTok นี่ มันได้ยินมันจะได้ไปแป่งผมแป่งเผ้าพองเป็นละหัวอย่างโป้ยาคืน แต่ว่าในไอพอร์ตตั้งหลังนี่โห อันนี้หัวคนก็หางมดชมนี่แม่มัน พระเจ้ามนตุ้มลุ่มมาหันได้สูได้เนาะโอ้โหข้าพอตั้งหน้าปวดเร่าเหลวพอหน้าช้ำหาย
นี่ยัง
อย่างขี้โคยัดต่อ ใจอ่อนมาพิมพาเหยไอ้จะมอบเพลงนี้ให้อีเจี๊ยอีก
เพลงหยังจุ๊บแจ๊กะ
ไปว่าจุ่มแจ๊ะ โอ้ยเนี่ยไปว่าชุ่มใจ ชื่อว่าน้องชุ่มใจไม่ใช่ชุ่มแจ๊ะ ไอ้นักดนตรีพร้อมนะ
พร้อมกันนะ
เอาใครฟังเพลงนี้ครับจะตั้งชื่อเพลงอย่างว่าใดเนี่ย
มาได้ที่จะตั้งอัลบั้มใหม่กะไอ้โสการเจ้า
แม่นไอ้อาร์ตใหม่ลูก
จะตั้งชื่อเพลงว่าใดไม่ได้เปิดพอใน YouTube
ในห้างสุพจน์กติยศคนเมืองเรคคอร์ดปุ๊กกระแสขึ้นมาใหม่
มาได้เพลงนี้ผ่านในห้าง
ไอ้จะเอาเพลงนี้ออก
เพลงอะยัง
รับรองว่าล้านวิวขึ้นไปภายใน3 วัน เมียเฮาน่ะพิมพ์
ไม่ยังอะ
มึงเป็นหางเคียงให้ไอ้แกมึงก็ไปกอดหมอนกัน
มันไปหาเครื่องอะยังมาได้ดนตรียังบ่มาเตี้ย
เปิ้นมาเฮือกอดหมอนกอดอก ให้กว่านมยานนี่ฮะเนี่ย ป้องไว้ป้องไว้มาถ้ากว่ามันถึงอย่างงาน เนอะบืดมันถึงงานแหน่
ปากมาดี
เอาปรบมือนะเป็นกำลังใจนะครับพี่แม่ครับผมจะฮ้องเพลงใหม่
เข้าใจห้องเอ้า
เอาก๊อกไว้ จะเอาก๊อกไปตัดหน้าก็จะแบบเปิงได้ เมียเฮาละมันเท้ามันเท่า เมียเขาละมันนุ่มมันหนุ่ม เมียเฮานี่มันดอกบัวเหี่ยวเมียไอเสียวอย่างดอกบัวตูมเมียเขาพูดจาไพเราะ
ไพเราะ
หน้าเตาะ
หน้าเตาะ
หน้าตุ้ม
หน้าตุ้ม
เมียเฮา นี่มันบ่เข้าท่า เป๋นสิวเป๋นฝ้า มันถ้าจะแพ้ยาคุม
แต้ม แต้ม แต้ม
เมียหนอเมียจะละมันเหีย ลูกก็หลายลุ่มลุ่ม
ชาชา
เมียเฮาบ่งาม เป๋นเวรเป๋นกรรม ติดต๋ามความหนุ่ม
แต้ม แต้ม
อยากได้จ้างซอคนหนุ่ม
ชาชา
อยากได้เมียคนหนุ่ม โอ้แม่เนื้อนุ่มเอาไว้อุ้มแก้เซ็ง น้องพิมพาจ๋า
อ๋อ นี่เพลงนี่แต่งคนเดียว
เหมาะก่อนเนี่ยเนาะ
เข้าท่า เฮ้ย
เมียไอ้เสี่ยวนี่เหมาะ เออ
มันนึกกี่โดนลิ้วหูแน่
ฮะ
มันนึกกี่โดนลิ้วหูแน่
เจ้ามาเถอะบ่ะ ปล่อยมันฉีกไปสักหูเขาก็ได้อะ
เพลงนี้จบแล้วกะ
คะแนนได้เตาะเมียไอ้เสี่ยวด้วย น้องพิมพา น้องพิมพา
เจ้า ว่าใด ไอ้สงกรานต์เจ้า
วันนี้แฟนตั๋วก็บ่ใจ้มาเหรอ
ฮะ
แฟนตั๋ว ตั๋วมีแฟนแล้วกะ
บ่มีแล้ว น้องพิมพาเป๋นสาวแล้วไอ้สงกรานต์
แล้วตั๋วละละกะ
โอ้ น้องพิมพาจะประกาศบอกเขาเลยว่าน้องพิมพานี่ตึงวันนี่เป๋นสาว
ตั๋วละผัวเมื่อใดล่ะ
ละแล้ว
ฮั่น เอาละ บ่าเดี่ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ละแล้วเหรอไอ้
ไอ้เอกอะน่ะ
เออ
อ๋อ เป๋นว่ามึงละเอกแล้วกะ
ละแล้วลูก
โอ้ แต๊อี้
วันนั้นนี่เป๋นสาว
อ๋อ เอา แต๊อี้
เออ เออ จะประกาศบอกแล้วไอ้สงกรานต์
ว่าไหน
พรุ่งนี้นะน้องจะเป็นสาว บอกข่าวให้รู้กันที จะไปลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ จะไปวัดสวนสัตว์ จะไปออกทีวี
เชิญเชิญ
อกน้องมี 34 แต่ก่อนเอวมี 24 สะโพกพอดีมี 4 กิโล มี 4 กิโล เนี่ย
อ๋อ
ก๋าน
เจ้า ครับป้อ
ยังหี ฮะ
ไอ้ยังอีป้อ
ยังหีไปหีเหงา
หีจ๊างเนี่ย
อ๋อ
4 กิโลบ่ได้ป้อ
โอ้
ใหญ่ก็
เออ แต่ว่าใหญ่ตึงนอกตึงใน
เออ แม่นละ
เออ อ่ะ เบื้องเอาก็อู้กั๋นเนาะ
ยัง
ก็ชูกั๋นละ ข้ากั๋นละละเนาะ เอ้ย แม่เอาว่ะ ลูกญิงอย่างอี้ แม่เปิงใจ๋ว่ะ ลูกญิงอย่างอี้เอาว่ะ งามนะเนาะ